เบะเเอา เลยไปโอนฮืมหน้าตาเบะ สวัสดีค่ะเมื่อนี้หันเอ ช่องแม่เพรียว ชาแนลมาชมเอฟาร์มหมูเอน้องจุมในน้องจุมมี่นะคะ ไทยบ้านกุสมานเท่านี้แหละค่ะไทยบ้านโนศาสตร์นี่แหละ ซื้อเอ มูลหมูน้ำเพิ่นมูลขี้หมูน้ำเพิ่น กระสอบละ50 บาทนะคะ เสียไปใส่ แปลงหญ้า แพงโกล่า นี่นะคะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะ กันจากน้อย นี่นะคะผู้เฒ่า มาเอาไอ้ มูลหมู มาใส่แปลงหญ้าไอ้แพงโกล่า จักกระสอบเลยเด้อเท่า10 กระสอบ นี่นะคะ เพิ่นขายกระสอบละ50 บาทค่ะ
บทเรียนไม่เสียกันเลย
นี่นะคะ ฟาร์มหมูเพิ่น ฟาร์มหมูของน้องจุมมี่ เพิ่นนี่ขุนหมูขุนนี่ขุนหมู นี่นะคะ ฟาร์มหมูเพิ่นค่ะนี่ อุดอุดน้อยอุดอุดน้อยนี่นะคะฟาร์มหมูอีน้องจุมมี่ค่ะ ของบ้านโนนสะอาดค่ะ เยอะแยะเลยหมูฟาร์มหมู ที่หมูก็เยอะแยะ นี่นะคะ ฟาร์มหมูบ้านโนนสะอาดค่ะ หมูอุด นะคะ ฟาร์มหมูน้องจุมมี่ค่ะ คนเลี้ยงไอ้ไก่ไข่ด้วยนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะแม่น้องเพียวมาอุดหนุน ไข่ไก่อยู่ฟาร์มเพิ่นประจำ ถ้าใครต้องการไข่มาสอบถามได้เลยนะคะไอ้ฟาร์มอยู่โนนสะอาดค่ะ ฟาร์มไก่น้องจุมมี่ นะคะ มูลหมูค่ะเนี่ย ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยนะคะ ผิดถูกยังไงยังว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะ